คำแหละ
พวกกะหรี่โสแล้วพ่อมันตายเหี้ยกูเกลียดกะหรี่แต่กะหรี่พวกมึงเหี้ยต้องไปตายเหี้ยตัวไอ้ตัวหนึ่งเด็กกะหรี่เหี้ยหัวห้องนี่เด็กกะหรี่เหี้ยพ่อมันตายแถวละพ่อมันตายถอดเด็กกระจอกแถวละพ่อมันตายเหี้ยธนาคารเป็นคนแต่กับลูกคนเด็กแถวละแป๊บเดียวขอรู้ขอให้ช่วยเดียวจบ
เข้าไปที่นี่ดิ
บ่นครัวอะไรอีกอีอีกะหรี่มึงบ่นหาแม่มึงอะ
ความสำเร็จ
ต่อเลยคุยก็แย่ให้ว่าเอา
เอ๊ะใช่แล้วล่ะ
ไอ้ขี้อ้วน
อีกะหรี่พ่อไปเลยเด็กแถวละพ่อไปตายเด็กจอกพ่อไปตัวถามเด็กกระจอกเด็กแถวละพ่อไปอีโต๊ะแปดอีควายเหี้ยอ้วนแม่ไปควายเด็กแถวละพ่อไปอีควายเด็กจอกอ่ะดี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 อีโต๊ะแปดพ่อไปตายโต๊ะแปดพ่อไปตายเด็กจอกแถวละกูตีตัวมาธนาคารไปกูแต่กับพ่อลูกควายแม่ไปหาอีโต๊ะแปดมันจะมาแอคแถวบ้านนอกขับพ่อไปอีโต๊ะแปดเออมามาอีควายมันจะมาขับมึงคิดว่าพ่อเป็นตลกคาเฟ่ไปควายพ่อไปแถวละพ่อไปอีโต๊ะแปดแถวละพ่อไปหน้าขับหาแม่ไปควายอีทะลับขับไปกูแต่กับพ่อลูกควายพ่อไปโต๊ะหกเด็กกระจอกแต่กูตีในการถามตัวผีแม่ไปควายพ่อไปถันขับกระจอกไอ้เหี้ย
เข้าครับอ๋อเข้าครับ เข้า
ควายทั้งห้องไอ้สัตว์พ่อไปตายเลยกระจอกแม่ไปเลยโถล่าพ่อไปแล้วแล้วพ่อไปแต่ละเบี้ยควายเด็กกระจอกหัวโจ๊กเกอร์พ่อไปเลยไอ้สัตว์อะไรกระจอกโถล่าพ่อไปตายเลยเฮียแล้วแล้วพ่อไปแต่ละเบี้ยเด็กเขาจะไปเจ้าขับแต่เขาคนพ่อไปเลยไอ้สัตว์แต่กูตบไปเฮียทลำพ่อมึงไอ้สัตว์ไอ้ควายขึ้นไอ้สัตว์